กลับเข้ามาครับแต่อย่างที่เราทุกคนรู้จักฮุนเซนก็คือฮุนเซนวันนี้พูดกวนมากสารพัดอย่างแล้วก็ให้ร้ายไทยหาว่าไทยเนี่ย <laughs> เป็นชาติที่ไปรังแก ไปรังแกเขมรแล้วพอหลังจากฮุนเซนพูดครับเสแมวครับมาเลยนะครับ
ครับ ครับ
โพสต์ออกมาทั้งจากทหารจริงทหารปลอมไม่รู้ไอ้ตัวที่มันหาว่าเราโดนเรายิงแล้วมันไปนอนยิ้มอยู่ในโรงพยาบาลมันอาจจะโพสต์ด้วยก็ได้นะ
ครับ ครับ ใช่ถูกต้อง
บอกเขมรเตรียมพร้อม
ครับ
เราจะรบกับไทยจะส่งหน่วยรบพิเศษเข้ามาด้วยรอบนี้
ครับ
เราต้องกลัวเขาไหมฮะ
คือเราก็ฟัง แค่ฟัง แต่ไม่ต้องไปเชื่อเพราะตอนนี้ ไม่ได้ปฏิเสธ มันเป็นที่พี่เพิ่งบอกไง ไอ้กลยุทธ์ปัจจุบันยุทธวิธีปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสงครามลูกผสม
อ่า
สงครามไฮบริด
ฮะ
ใช้เครื่องมือทุกรูปแบบรบในแบบรบนอกแบบ I.O. ปฏิบัติการข่าวสารลวงโลกนะครับจริงเท็จ ทางจิตวิทยานะครับโฆษณาชวนเชื่อการเมืองในประเทศต่างประเทศใช้เครื่องมือเหล่านี้หมด
อืม
แล้วก็ทางทหารหลักด้วยแต่กัมพูชารู้ไงตักสงครามทางทหารหลักเนี่ยสู้เราไม่ได้ ก็จะใช้แนวเนี้ย
ฮะ
คือการปฏิบัติการข่าวสาร fake news อะไรต่างๆแต่ไปปลุกให้ฝ่ายตัวเองนะ ฮึกเหิมแต่จริงๆเนี่ยไม่มีพลังอะไรหรอก
เออ ฮะ
เราก็อย่าไปหลงตามเราก็เพียงแต่จะต้องยืนยันของเรานี่แหละรอจังหวะความชอบธรรมมีเมื่อไหร่มารุกรานด้วย อาวุธเมื่อไหร่คราวนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะที่เราจะต้องโต้ตอบไปให้ทัน
อืม
ให้เหมาะสมกับเวลาเพราะมันเป็นแง่จิตวิทยา
ฮะ ครับ
ที่ฝ่ายเราเนี่ยต้องการด้วยพี่น้องประชาชนก็จะเอ๊ะอ้าวเขาอย่างนี้แล้วทำไมเรายังไม่ทำอะไรเหรอ
ครับ ฮะ
อันนี้สำคัญมากกว่า เราต้องมีการปฏิบัติการยกระดับการปฏิบัติการทหารเข้มข้นขึ้นแต่บนหลักความชอบธรรมใช่ครับ
ฮะ อยากฟังเสแมววิเคราะห์นิดเดียวตรงนี้ครั้งที่แล้ว5วัน
ครับ ครับ
มันโทษไม่ใช่เขาเปิดเราก่อน
ครับ ครับ
ด้วยความไร้มนุษยธรรมคือไอ้
ครับ
BM21
ครับ
เสร็จแล้วพอเราเอาทั้งกริปเพนทั้ง F16 ลงปั๊บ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 เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ศักยภาพเขาต่ำกว่าเรามาก
ครับ ถูกต้อง
รอบนี้มันมีข่าวลือหาว่าเฮ้ยเราอะทิ้งระยะมานานเขมรน่ะได้รับการสนับสนุนรอบนี้มีแซม
ครับ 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 ครับ
ก็คือจรวดต่อสู้อากาศยานเอาไว้สอย
ไอ้จรวดยิงต่อสู้อากาศยานใช่ครับ
F16 สอยกริปเพน
ครับ ครับ
ถามตรงนี้เลย
ครับ
จริงหรือไม่จริงเขามีเหรอแซมใครจะให้
ไอ้นะตรงเนี้ยก็พี่บอกอ่ะเป็นการปฏิบัติการข่าวสาร I.O. ของเขา
จิตวิทยา
นั่นแหละก็มาข่มขู่เราเพราะว่าไอ้การปฏิบัติการครั้งแรกของเขาเนี่ยที่ยิงสเปซสปะ IBM 21 ของเขาเนี่ยนะหลายลำกล้องไปลงเป้าหมายพลเรือนต่างๆเนี่ยจากนั้นตัวสปอนเซอร์เนี่ยก็เราปฏิเสธไปนะคือพี่ใหญ่จีนนะ
ฮะ ครับ
ไม่มาสุ่มเสี่ยงกับกัมพูชาอีกแล้วในการปฏิบัติการทางทหารขืนไปสุ่มเสี่ยงสหรัฐเพิ่งจะมีข้อตกลงแรกว่าเอ้ย เดี๋ยวอาจจะมีการซื้อขายอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งแน่นอนยังไม่ได้เกิดขึ้น ฉะนั้นจริงๆเนี่ยตั้งแต่การปฏิบัติการครั้งแรกมาเราก็มีการพิสูจน์ทราบทางข่าวสารอยู่แล้วเราก็รู้ว่าเขามีอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างไรฉะนั้นถ้ามีเนี่ยมันต้องจัดการใช้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแต่ถึงแม้เอาละบอกว่าเฮ้ยเนื่องจากวิริยะตอนนี้ได้มาก็ยืนยันเชื่อมั่นอะยังไงพี่ใหญ่ของทางจีนเนี่ยไม่สนับสนุนหรอกเพราะว่าไอ้รูปแบบการปฏิบัติการของคุณเนี่ยเดี๋ยวพาจีนก็เสียหายไปละเมิดสิทธิมนุษยชนละเมิดมนุษยธรรมก็พากันบรรลัยไปทั้งพี่ทั้งน้องนะใช่ครับ
ใช่ไหม ถูก คนติดตามสถานการณ์จะวิเคราะห์แบบเสแมวนะครับอย่าลืมนะครับนี่คืออดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
ณขณะนี้ไทยกับจีนชื่นมื่นมากต้องบอกเลยภาพที่ออกไปทั่วโลกเนี่ยนะ
ครับ ครับถูกต้องใช่ครับ และอีกนะแทรกนี่นะจีนชัดเจนนะ ท่านบอกเลย การแก้ไขปัญหาของไทยกัมพูชาเป็นเรื่องทวินะไปจัดการกันเอง เป็นสิ่งบอกเหตุเลย
ไม่มีทางที่จีนจะส่งอะไรให้เลย
ส่งบอกเหตุเนี่ยไม่ว่าเฉพาะจีนบอกว่าเฮ้ยประเทศอื่นก็อย่ามายุ่ง เพราะจีนเนี่ยไม่ยุ่งอยู่แล้วแล้วประเทศอื่นก็อย่ามายุ่ง
ถูก ถูก
แล้วเขาก็มีกลไกทวิภาคีใช่ไหมตั้ง3ระดับก็ให้เขาว่ากันไปสิ
เพราะฉะนั้นฝั่งจีนเนี่ยเราดูจากสถานการณ์ในขณะ
ครับ นั่นแหละสถานการณ์ล่าสุดถูกต้อง
ส่วนอเมริกาเนี่ยก ลับมายืนชัดนะครับพอคุณอนุทินแข็งปุ๊บ
ครับ ครับ
อเมริกาไม่มีทางเลือกเขมรเด็ดขาดเขาต้องเลือกไทยแน่นอน
ถูกต้อง ใช่เพราะว่าพี่ยังบอกมาเขายังผสมกันอยู่ระหว่างความมั่นคงกับเศรษฐกิจแต่เขาบอกเฮ้ยไอ้ภูมิภาคตรงเนี้ยถ้าไทยไม่ออห่อหมกด้วยเนี่ยนะเฮ้ยเหนื่อยเลยนะไอ้แปซิฟิกอินโดแปซิฟิกนี่เหนื่อยเลยนะทะเลจีนใต้เหนื่อยเลยนะ
เหนื่อย
ไต้หวันบอกเฮ้ยไม่มีพี่ไทยเหนื่อยนะไม่ได้มันต้องมีไทยมีเกาหลีใต้มีญี่ปุ่นมีฟิลิปปินส์
ถูก ถูกเขมรนั้นมันเป็นแบบอุ้ย
ไอ้ตัวนี้มันจิ๊บจ้อย จริงๆเนี่ยเขาต้องการได้ของเราเนี่ยมากกว่าท่าเรือเรียมด้วยซ้ำไปเพราะไอ้ของไทยมันชัดเจนไงสองปีกปีกขวาอ่าวไทยปีกซ้ายอินมหาสมุทรอินเดียซึ่งเป็นสิ่งที่พึงประสงค์อยู่แล้วฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยดีที่สุดสัมพันธภาพดีที่สุดจริงๆเนี่ยฝันเหมือนเฮ้ยถ้าอู่ตะเภาได้อย่างนี้แหมยอดเยี่ยมเลยเห็นไหมแต่มันก็เป็นไปไม่ได้
เราเปิดสองข้างด้วย ถูก อู่ตะเภากับเรียมอยู่ใกล้ๆกันอันไหนดีกว่ากันโอ้โห
โอ้ยังไงอู่ตะเภาอู่ตะเภาที่เหนือชั้นหมดเพราะมันมีทั้งท่าเรือมีทั้งอ่าวไทยมันมีทั้งสนามบินเรียบร้อยหมดแล้วและสนามบินมันได้มาตรฐานหมดแล้วใช่ไหมแล้วมันก็เป็นที่ประจักษ์สมัยก่อนที่ สู้กับเวียดนามไงเห็นไหมใช้ B-52 เครื่องบินหนักเครื่องบินขนอาวุธยุทโธปกรณ์ก็
ก็จนประเทศแถวนี้เขาเหม็นขี้หน้าเราหมดอ่ะ
ใช้ได้มาแล้วใช่เพราะมันเป็นสนามบินที่มันสร้างโดยสหรัฐไงความแข็งแกร่งมันมีฐานกำเนิด
ครับ
มันแข็งแรงใช่ครับ
แต่ทีนี้วกกลับมา แล้วทำไมอ่ะก็วันนี้มีการประชุมเรื่องปักหมุดเขตชายแดนเขมรมันจะกวนอะไรนักหนา
ครับ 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 ครับก็นี่ไง
เลื่อนจากวันนี้เป็นพรุ่งนี้
เราก็บอกเนี่ยเราก็ต้องติดตามนะไม่ใช่พรุ่งนี้มันเลื่อนกันอีกแต่สิ่งที่สำคัญเราไม่ต้องไปกังวลหรอกเพราะไอ้พื้นที่ไอ้ตรงหนองจานกับหนองหญ้าแก้วเนี่ยเราปักหลักแล้วเดินไปเลยไอ้เรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิดเก็บไปเพราะเก็บได้อยู่แล้วเก็บได้เมื่อไหร่ปุ๊บกวาดไอ้พื้นที่ที่เขามายึดครองอยู่ส่งเป็นพื้นที่ปลอดภัยพี่น้องประชาชนไปเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นส่วนที่ล้ำเข้ามาอยู่แล้วนี่มันไม่ได้ตรงตะเข็บชายแดนไอ้ตรงตะเข็บชายแดนไอ้เรื่องจะปักไอ้หมุดไอ้ร่วมอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมทศเนี่ยมันเราก็ว่าถือว่าอ่ะอันนั้นก็ว่าไปสิแต่สิ่งที่มาลุกลานอยู่เนี่ย ไม่ได้แล้วนะกองทัพต้องมีการจัดการให้ประชาชนเห็นแล้ว
คือเสแมวหมายความว่าพอหลังจากที่ทรัมป์อันวายืนยันว่าเอาละไทยเก็บกู้ไปเลยไม่ต้องไปสนใจเราไม่คุยเรื่องภาษีด้วยนะ
ครับ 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 ครับใช่ครับ ถูกต้อง ครับ ครับ
ณขณะนี้
ครับ
ทหารเนี่ยสามารถที่จะตะลุยเข้าไปในบริเวณที่มันก็ปลูกบ้านอะไรอยู่ได้เลยในเขตเรานะ
ครับ ถูกต้องเลยเพราะว่าไอ้น้องจานหนองยาแก้วเนี่ยเราก็ตะลุยทุ่นระเบิด
คือเราไม่ต้องสนใจเลย
ไปเคลียร์เพื่อความปลอดภัยเราก็ไม่สนใจเพราะอันนี้มันใช้กฎหมายภายในประเทศบังคับอยู่แล้ว
ฮะ
ไม่ได้เป็นพื้นที่มาต้องสงสัยว่าเฮ้ยเป็นของใครไม่ใช่
อืม
มันของไทย 100% ส่วนไอ้ที่จะไอ้ไปปักหมุดตรงนั้นนะอันนั้นคือสงสัยก็ว่ากันไปแต่มันคือบริเวณชายแดนไอ้นั่นมันแค่ชั่วคราวนะไอ้หมุดชั่วคราวก็ว่ากันไป
ฮะ ฮะ
แต่อันเนี้ยมันมีความลุกล้ำที่ชัดพี่ถึงบอกไงพื้นที่เป้าหมายเนี่ยที่เราสามารถดำเนินการได้อย่างชอบธรรมเนี่ย เราต้องขึงไว้เลยทั้งหนองจานหนองหญ้าแก้วนะครับปราสาทตาควายนั่นแหละ แล้วก็ไอ้ตามาเลียที่มาวางทุ่นระเบิดตรงนั้นล่ะ จริงๆเนี่ยเราปฏิบัติการได้หมด
แล้วหลังเขตที่ปฏิบัติการเนี่ยเอาตอนนี้ก่อน
ครับ ครับ ครับ
หลังเขตถ้ามันยังวางใหม่วางใหม่วางใหม่อยู่เราจะยังไงอะเสแมว
ครับ ไอ้ตรงนี้ไงพี่ถึงบอกว่าเราต้องป้องกันตนเองแบบล่วงหน้าฉะนั้นเรา มีสิทธิ์
พอเคลียร์ปุ๊บถ้าเราเห็นนะ
ที่จะพยากรณ์หรือประเมินได้ว่าเฮ้ยที่คุณมาวางเนี่ย มันจะต้องมาถูกวางโดยหน่วยแนวหน้าของคุณนี่แหละไอ้หน่วยตรงนั้นน่ะ ที่มาอยู่ตรงข้ามกับเราเนี่ยอันเนี้ยเรามีโอกาสที่จะจัดการสั่งสอนได้
คือวกกลับมาก็คือ
ใช่เพราะว่าเราบอกว่านี่เฮ้ยเห็นละเห็นละแล้วเราก็บอกว่าเอ้ยวางลูกที่3ลูกที่4อ้าวถ้ามันยังอยู่เดี๋ยวมีลูกที่5ที่6ฉะนั้นผมก็ต้องจัดการก่อนสิเพื่อการป้องกันของผมอ่ะนั่นแหละครับ
สัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันคือคุณผู้ชมอย่างนี้
ครับ
มันเป็นเส้นสมมุติเอาง่ายๆ
ใช่ครับ
พอเราเข้าไปอ่ะเราก็จะเห็นพวกเขาอยู่ฝั่ง
ครับ ใช่ครับถูกต้อง
นู้น ถ้าเกิดทีท่ามันไม่น่าไว้ใจอ่ะแต่ก่อนเราก็อาจจะต้องทนมันแต่ตอนนี้ถ้ามันไม่น่าไว้ใจ
ครับครับ ครับ ครับ
เราก็หาวิธีจัดการมันได้แล้วตอนนี้
ถูกต้องเหมือนช่องตามาเลียเนี่ยเห็นไหมเพราะจริงเฮ้ยมาตัดลวดหนามแล้วมาวางแล้วเราก็เห็นนะมันถอยไปไม่มากนะ
อืม อืม
พอฐานเรามาเหยียบกับระเบิดมันก็ชอบใจกัน
ฮะ
อันเนี้ยเราเอาอนุมานได้เลยไอ้คนวางเนี่ยคือไอ้ชุดนั้น
ก็
เมื่อชัดชุดนั้นเราก็จัดการของเราได้นะไม่คือเรา
ทั้งโดยเปิดเผยและโดยลับ
เพราะมันถูกต้องเพราะว่าเราสามารถชี้แจงแถลงไขได้เป็นการป้องกันตนแล้วมันเกิดขึ้นจริง
อืม
หนึ่งเนี่ยพอดีเราไปเหยียบซะก่อนแต่เชื่อว่าไม่ได้มีลูกเดียวที่เราไปเหยียบหรอกมันต้องมีอีกแล้วพอมีอีกเนี่ยเราก็อนุมานได้เลยการมาตัดรั้วไว้เนี่ยเผลอเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวมาวางเพิ่มอีก
อืม
และไอ้หน่วยที่ปฏิบัติการแน่นอนก็หน่วยที่อยู่ตรงหน้าเรานี่
อืมอืมอืม
นั่นแหละคือเราต้องอธิบายเหตุผลแล้วก็เรียกว่าการถ่ายภาพต่างๆหรือเรียกต้องเป็นวิดีโอใช่ไหม
ครับ อืมอืม
เพื่อความชัดเจนไม่ต้องไปสนใจใครเราระหว่างคู่กรณีกันส่วน
ฮะ
พวกอื่นที่เข้ามาเนี่ยเพราะปัจจุบันเราต้องยอมรับว่าไอ้กลไกทวิเนี่ยมันถูกมาเป็นพหุไปแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมมันถูกมามีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแต่ตรงนั้นไอ้พวกที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราแจ้งเพื่อทราบ
ฮะ
เท่านั้นละ
ผมว่าตอนเนี้ยในเชิงของการทูตของไทยก็เดินหน้าลุกคืบเยอะมากเลยนี่ครับคุณเชิดชัยชัยไวยวิทย์
ครับ ถูกต้อง ครับ
เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ
นั่นแหละครับ
ก็ทำหนังสือชี้แจงเหตุผล10ประการเข้าสู่สหประชาชาติเลยนะ
ครับ ใช่ครับใช่
อันนี้ถือว่าบีบ
ถูกต้อง
อีกทางหนึ่งเลยไม่ให้กันอีกเลย
เราต้องนั่นไปเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยกัมพูชาพร้อมจะพลิกลำตลอดว่าเป็นผู้ถูกลุกราน <laughs> ไม่ใช่เป็นฝ่ายลุกลานเป็นผู้ถูกลุกลานเห็นไหมตอนเนี้ยมีภาคประชาชนโอ้จะไปร้องศาลอาญาระหว่างประเทศแล้ว
ฮะ
เห็นไหมที่มาจัดการไทยอ่ะ ไปทางนู้นแล้ว ICC แล้ว
เมื่อวานเนี่ยมีคนส่งข่าวออกมาบอกว่าขนาดเวทีประกวดนางงามกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกนะมิสทีนอะไรอะไร
ครับ
Cambodia
ครับ
มิสวัยรุ่นน่ะ
ครับ
ยืนบีบน้ำตาบอกว่าประเทศเขมรไม่ได้เลิศประเทศไทยมันก็เลิศไปงุ่นงี้เขาบอกดูแล้วหมั่นไส้มาก
เห็นไหม นั่นแหละมาเขาทุกเนี่ยพี่ถึงบอกอ่ะมันเป็นสงครามลูกผสมมันใช้ทุกรูปแบบปฏิบัติการข่าวสาร IO Fake News ทุกรูปแบบเพราะว่าไอ้กำลังรบมันสู้เราไม่ได้ไงมันก็เลยใช้อาวุธอื่น
คือตอนนี้เหลือแต่ปาก
นั่นแหละครับ
แต่ทีเนี้ยประเด็นก็คือว่าเอาล่ะถ้าเราทำแบบที่เสแม่ว่า
ครับ
ไอ้เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเราทางใต้มันจะว่าอะไรเราอีกไหม
ครับ ครับ อันนี้เราไม่เฉพาะความชอบธรรมครับพี่บอกจะทำยังไงยึดหลักการไว้
อืม
เพราะหลักการมันเป็นตัวอธิบาย
อืม
ใช่ไหม อ้าว พิสูจน์ทราบลุกลานผมด้วยอาวุธจริงไหมก็จริงดิทุระเบิด
อืม อันว่า พ้นจากประธานไปแล้วอย่ามายุ่งได้ไหม
ดังนั้นผมปฏิบัติตาม 51ของกฎบัตรสหประชาชาติป้องกันตนไปทางเป้าหมายทางทหารอ้าวแล้วเป้าหมายที่ผมจัดการไปก็ไม่ได้เป้าหมายอื่นนะ
ฮะ
ก็เป้าหมายทางทหารไง
ฮะ
ก็คือไอ้ชุดเนี้ยมันมาคุกคามผมหนึ่งมันวางแล้วเนี่ยผม อนุมานได้เลยว่ามันวางมากกว่าหนึ่ง
ครับ
สองแล้วมันจะต้องมาวางอีก
อืม
เพราะว่ามันตัดลวดหนามของผมแล้ว
อืมอืมอืม
ฉะนั้นผมต้องจัดการสามถ้าเอาปราสาทตาควายยิ่งชัดเลยเฮ้ยหน้าแนวเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยคุณวางทุ่นระเบิดไปหมดเพื่อไม่ให้ผมเข้าไป
ฮะ
สองพอคุณไปยึดโบราณสถานตอนนี้คุณแปรสภาพ
โอ้ยแปลสภาพเป็นบังเกอร์แล้ว
มันไม่ใช่แล้วในหลักข้อตกลงเนี่ยคุณผิดไปแล้วเพราะคุณเท่ากับแปรภูมิประเทศไปแล้ว
เออ เออเออ
นะครับไม่ว่าจะมีบังเกอร์ใช่ไหมไม่ว่าจะมีบันไดไม่ว่าจะมีกระเช้าไม่ว่าจะมีตะข่ายของคุณมารองรับการโดรนเดินเนี่ย
ฮะ อ่า อ่า
จริงๆตัวนี้เป้าหมายเนี่ยผมก็จัดการได้แต่นี้ถ้าผมต้องการป้องกันตนแบบล่วงหน้าพอดีคุณมีการคุ้มครองจากการยิงมาจากเนิน350ฉะนั้นถ้าผมจะจัดการพวกนี้ถ้าเนิน350แหลมมาสนับสนุนนะ
ฮะ เดี๋ยวจัด
ผมก็จะจัดการไอ้เนิน 350จัดได้
<laughs> จัดได้ เออ
แล้วจริงๆเนี่ยเราประกาศศักดาได้ชัดเจนนะไม่ได้แตกต่างนะที่อิสราเอลกับสงครามฮามาสนะ เห็นไหมอิสราเอลบอกชัดเลยนะ
นั่นบินข้ามประเทศไปลงระเบิดเลยนะ
บอกว่าวันรุ่งขึ้นหรือวันที่เท่านี้วันวอเท่านี้จะไปจัดการที่เป้าหมายนี้
ถูก
ถ้ามีพลเรือนอยู่ช่วยเอาออกไปถ้าไม่เอาออกไปก็รัฐบาล
ถูก
ไอ้ปาเลสไตน์กับฮามาสรับผิดชอบไป เพราะผมยืนยันว่าคุณมีภัยคุกคามคือฝ่ายปฏิบัติการของคุณอยู่ที่นั้นไม่ว่าจะโรงพยาบาลจริงๆเนี่ยคุณอยู่ใต้โรงพยาบาลคุณอยู่ในโรงพยาบาล
เองเป็นภัยกับเรา ฮะ
แล้วมายิงระเบิดมาทิ้งระเบิดผมฉะนั้นผมก็ต้องจัดการ
อืม
อันเนี้ยมันอยู่ที่ว่าถ้าเรามีข่าวกรองที่ชัดเจนแต่จริงๆเนี่ยภาพปรากฏพี่ถึงบอกความชอบธรรมก็ไม่มันชัดเจนนี่ไงมันมาสร้างบังเกอร์อยู่ ที่ปราสาทตาควายไอ้มาจริงไหมตามาเลียก็ชัดเจนทุ่นระเบิดมาวางตรงนี้ไอ้หนองจานหนองยาแก้วไม่ต้องพูดเลยลุกลามมาผิดกฎหมายอยู่แล้วผมใช้กฎหมายภายในจัดการผมใช้การบังคับใช้กฎหมายจัดการ
ฮะ ครับ ครับ อืม ฮะ
แต่ทหารจะมาลุกล้ำไอ้ส่วนที่คุณจะไปทะเลาะหรือไปต่อพูดคุยกันเรื่องไอ้ปากเขตชั่วคราวก็ว่ากันไป แต่อันนี้มันชัดๆอยู่ในนี้
อ่า
ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยเราก็เก็บทุ่นระเบิดเพื่อความปลอดภัยให้ประชาชน
ครับ
เก็บเสร็จปั๊บเนี่ย เราต้องรีบเคลียร์พื้นที่เลยเพื่อส่งพื้นที่ปลอดภัยให้ประชาชนอันเนี้ยรัฐบาลจะได้แต้มแล้วมีความชอบธรรมเพราะยึดหลักตรงนี้อธิบายความด้วยหลักความชอบธรรม
อืม ฮะ
ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอส่วนประเทศอื่นที่เกี่ยวข้องนี่แจ้งเพื่อทราบใช่ครับ
อันนี้ถูกต้อง
ถูกต้อง
แต่ถ้าถูกใจอ่ะคนไทยบอกว่าเอางี้ไหนๆอันวาก็พ้นจากประธานอาเซียนส่งไม้ให้กับฟิลิปปินส์
ครับ ครับ ฟิลิปปินส์
เราควรจะจัดของขวัญให้อันวาหน่อยถ้าเขาทะเลาะกับอินโดปุ๊บให้ไทยเสนอตัวเลยบอกว่าอินโดมาคุยกันที่ประเทศไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยให้บอกไปที่อินโด
ครับ ครับ นั่นละ เอาบ้างอย่างเงี้ยมั้ย เราก็บอกเงี้ยแล้วเดี๋ยวคุณก็ จะรู้สึกเองบ้างนั่นแหละครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่คุณผู้ชมครับความจริงที่มันปรากฏอยู่ในสถานการณ์ที่คลุมเครือเนี่ยมีคนพูดมาแล้วหลายคนนะครับว่าณวันนี้เราปิดด่านขนาดนี้
ครับ
สแกมเมอร์
ครับ
โครงข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่อยู่ในเขมรเนี่ยกระสะเทือน
ครับ กัมพูชาใช่ครับ ครับ
เม็ดเงินไม่มีเลย
มาก ครับ
ในประเทศไทยก็นัวกันเหลือเกินแต่ปรากฏอยู่ๆเสแมว
ครับ ครับ
มันคล้ายๆมันก็ต่อเนื่องเขมรเอฟเฟกต์อะ
ครับ
ชนพัฒน์นาคสั้ว
นั่นแหละครับ
ผู้ที่เข้าไปพัวพันกับเรื่องนู้นเรื่องนี้
ครับ อ่า
นี่มีข่าวคลิปออกมานะประกาศนะเดี๋ยวถ้าผมพ้นจากนี้
ครับ ครับ ครับ
สมัยหน้าผมจะเป็นรัฐมนตรี
ครับ
น่าสนใจไหมเรื่องนี้
น่าสนใจเป็นขั้นละเมอละ
เอานะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนเนี้ยต้องเตรียมตัวเตรียมใจว่าเรื่องไปสู้คดีของตัวเองอ่ะ ไม่รู้จะมีโอกาสอยู่ในสนามการเมืองต่อหรือไม่
เดี๋ยวเราจะกลับมาหลังจากอยู่ดีกินดีเรื่องนี้แหละเรื่องนี้แหละ
นั่นแหละ
แต่โน้ตไว้ก่อนนะครับมาเลเซียก็มี entertainment อยู่ใน พนมเปญด้วยนะเขาได้ประโยชน์เหมือนกันนะจำเอาไว้ก่อนอ่ะสักครู่เดียวอยู่ดีกินดีโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ